อ้ายตื่นไป
อิหยัง
ข้อยมีชื่อเพลงสิมาให้เจ้าทาย
เพลงใด
ให้เจ้าทายเด้อข้อยสิมีรูปให้เจ้า เพลงแรก
อืม
<laughs> ถือเอา เพลงหยัง <laughs> เจ้าก็คิดโดนแท้
นาฬิกาอะไร เวลา
<laughs> ใบ้ให้เป็นเพลงหมอลำ <laughs> พี่น้องไอ้ทิดคิดบ่ออก เจ้าอย่าไปคิดโดนปานนั้นมันสิเบิดเวลา <laughs>
นาฬิกา
เพลงแรกเจ้าก็คาเลยติ มันมีจักขีด
นาฬิกาเอากัน
บ่แม่น มันมีอยู่ติชื่อเพลงนี่ เพลงหยัง
สองนาที สองนาทีก็มีแรง
<laughs> ถูกต้อง
สิมีแรงหม้องใด อิหยัง เฮ็ดอิหยังนั่น
เอาอันนี้ อันนี้เพลงที่สอง
อะก็สองตั่วหนิ
<laughs> เจ้าตื่นไปเดี๋ยวนี้
เช้าสองเช้าสองแลงสอง
เออ เออเออเออเริ่มคล่องแล้ว เริ่มคล่องแล้ว เอาสองแรงสอง เพลงนี้
กุหลาบแดง
บ้าบ่ <laughs>
ธาตุทอง ซาว
โอ้คล่องวะคล่องวะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้
เงาะ
เจ้าคือเบิ่งออกว่าเป็นเงาะ
เงาะ เกี้ยว ซาว
<laughs>
อะไร
เอาเจ้าคือเก่งแท้บัดนี้
เอ้า มันก็เพลงเพลงกำลังดัง
เอานี่ เอานี่ เออเออ
เลิฟ
<laughs> ได้บ่อันนี้เอา อิหยังเอา
อิหยัง รักแฟนเขา หลงรักแฟนเขา
แหมมันมีชื่อเพลง ลูกผู้หญิงกับลูกผู้ชายนั่น
รักผัวเขา
<laughs> พอใจหลาย นี่ signature เอาไป
ฆ่า ฆ่าเขียดตะตู่
<laughs>
อิหยัง มีด
มันคือมีดติ อ๋อแม่นเพลงหมอลำแหมอาอาน่ะแหม
อิหยังวะ อา อา
ของอาอาน่ะแหม <laughs>
คาง พญาคางคก
บ่แม่น
ฆ่า
บ่แม่น
ยินดีต้อนรับ
เจ้าเบิ่งบ่ออกเลยติรูปแรกว่าข้อยวาดหยัง
มีด
บ่แม่นมีด อันใหญ่ๆดังจวดน่ะแหม
มีด บั้งไฟพญานาค
พญานาคเจ้าติ <laughs>
บั้งไฟคางคก
โอ้ย
พญาคางคก
คางคกมันอยู่ไส
ยินดีต้อนรับ บั้งไฟ
<laughs>
บั้งไฟพญา บั้งไฟ อิหยัง
ขี้กระตูมันอยู่ไส
บั้งไฟยโสธร
<laughs> ชื่อเพลงแหม
กับบั้งไฟยโสธร
บั้งไฟโกยโสธรโอ้ย
เออ บั้งไฟ
เป็นหมอลำมาจนสิเฒ่าแล้ว เอานี่
มันโก้หม้องใด
<laughs> มันโกหม้องบั้งไฟเข้าบ้านน่ะล่ะ
โอ๊ย
เอานี่ เอานี่
ไห้อยู่ริมซี
บ่แม่นสิ
ร้องไห้ ร้องไห้ข้างแม่น้ำ
บ่แม่น มันมีชื่อเพลงหมอลำนี่แหม
ไห้
บ่แม่น
ร้องไห้
อยู่แถวอั่นกาฬสินธุ์แหม
ร้อง
บ่แม่น
น้ำตา น้ำตา อั่น น้ำตาหล่นบนเขื่อนลำปาว
เออ <laughs> โอ้เก่ง
เขื่อนลำปาวหม้องใด
เอ้าคือลำปางมันเป็นหนองใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะ เอานี่ เพลงนี้
มันติดเรตหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่ <laughs> มันก็เป็นชื่อเพลงแหม
ปูตัดจิ๋ม
ไม่ใช่ โอ๊ย เอาดีๆ
ปูนาคาเก
ชื่อเพลงมันมีอยู่ติ
เพลงหมอลำติ
เพลง เพลงอั่นดัง ๆ เลย ดังไปฮอดเกาหลีญี่ปุ่นพู้นน่ะ
ปูกรรไกร
กรรไกรมีไว้หยัง
ปูตัด
โอ๊ย เจ้าลองคิดดีๆชื่อเพลงแหม
คนแฮ่งตื่นใหม่เนาะ
<laughs>
ตัด
ที่เขาเต้นดีๆน่ะแหม
เป็นดีดีก็
ปัวถูกแล้ว กรรไกรกรรไกรมีไว้หยัง
ปู ปูตัด
บ่แม่นตัดอีกอันหนึ่ง
ปู
เนี่ย
ปูหนีบ อีปิ
เออเออ
อีปิ โอ๊ย
เก่งๆๆอ้าวนี่ อันสุดท้าย
หำ
บ่แม่น
หำยิ้ม
บ่แม่น เพลงอิหยังสิมามีชื่อเพลงแหม เขาเต้ยซุมื้อซุมื้อแหม
เห็ด เห็ด
บ่ ลืมร้องแหม
บักกูดู บักคูลู
<laughs>
คูลู
เก่งมาก
โอ๊ย
<laughs> พี่น้อง ไอ้ทิดตื่นใหม่ โอ๊ย สมองเจ้ายังบ่แล่นตั่วนี้
แม่นดอกไปนำคนว่า
เออ ข้อยมีชื่อเพลงสิมาให้เจ้าทาย <laughs> เดี๋ยวปิดพัดลมก่อน เพลงแรก
เพลงหยังวะ
<laughs> หันมาให้คนเบิ่งนำแหน่ <laughs> เพลงหยัง <laughs>
สองนาทีก็มีแฮง
เก่งว่ะ ไอ้พี่คือต้องโดน เพลงต่อไป <laughs>
สอง หนึ่งสองเนี่ย
<laughs> แต่ขึ้นอย่างแท้
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงจังได
อันนี้คือบอกอีดีนี่
เพลงเล่าไหมอะ
สองสองแรกสอง
เออ อันนี้อันนี้
ธาตุทองสาว
เออ
ยังไง
เอา
เนี่ย มอย
ก็ถือออกไปไกลปานนั้นออกนอกกล้อง
มีมีหอดมอย
โอ้แม่นโอ้ ว่าบาปเนาะ
มอยอมยิ้ม
บ้าบ่ เอาดี
เงาะเกี่ยวสาว
เออ
บีบี
อันนี้เอา เอาเพลงหยังเอา เพลงหยังเอา
รัก รัก
เอาเขาสิเศร้าเพลงสิ
รักยังเลย
คิดบ่อีหลีติ ผู้ชายแหม
รัก เลิฟเนี่ย
กูว่าชุดฝีมือเด้นี่ แต่สิมันเอามามึงอึ้งบ่ได้เด้
โอ้ย จะกินอย่างเนาะ
อันนี้ยังเอา
ภูเขา
เอออันนี้ยังเอา
คน
เอออันนี้ยัง
เลิฟ รัก
ไอ้คณินเตยแหม่ ว่าอย่าไปคิดโดนปานนั่น
รักผัวเขามักผัวเขา
เออ
จะกินอย่าง
เอานี่เพลงนี้ง่ายสุดเลยนี่
มักผัวเขา
ง่ายสุด
บังไฟโก เขียงขาด
อันนี้ให้ง่ายนี่
น้ำตาสาวยิ้มผา
บ้าสิ
น้ำตาสาวบาริน
บ่อีบ้านเจ้าแม่
น้ำตาล้นบนเกินลำเปล่า
เออ
มันบนมองไหนอ๋อ
เอากับน้ำตาให้อยู่คือลำเปล่านี่
เซ
คำเชื่อมก็ช่างมันสิ
บ่มีมันมีแต่พูด
ฉันเอาแต่คำนำ
มันมีแต่พูดสิง
พูดสิงบ้าบ่
มันบ่มีพูดแบบนี้
เอานี่อันนี้ให้ง่าย
ปูนีบมอย
บ้าบ่อันนี้เรื่องตีเพลงนี่
ปูนีดิปี
เออโอ้มันเรื่องจังสีคือเก่งเถอะวะเอาอันสุดท้าย
คนรู้
เก่งเถอะวะไอ้พี่คือตั้งโดนเพลงนี้
เจ๊ก